สวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่อง ขาแรงแซงทีละ 3 โอ้ ลืมยกขาตั้งตลอดเลยผม ขี่รถออก น้ำฝนตกหนักเมื่อกี้ครับ ท่วมแล้วครับ ดูฝั่งนี้เริ่มท่วม เมื่อกี้ก็ออกมาจากซอยสี่แยกข้างหน้าครับ เมื่อกี้ท่วมอย่างหนักเลย เราอุตส่าห์เช็ดรถทำความสะอาดรถอย่างดี ไม่วันนี้ล่อหนักเลย ดูน้ำไหลหลากครับ มาจากซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พ่อ ให้พ่อตา นี่ ดู อู้ อะไรอย่างนี้ โอ้ ดูความลึก ไอเราล้างเช็ดรถอย่างสะอาดครับ โอ้ ล้างซ้ำเติมตัวนะ มีแต่หญ้าเลย โอ้ ฝนมาอย่างหนักครับ โอ้ ไม่รู้มาจากทางไหนต่อทางไหนหรอกนี่น้ำนี่ แต่แถวบ้าน ยังครับ ยังไม่ท่วมครับ ท่วมแต่แถวนี้แหละ แถวนี้มันต่ำ ไม่รู้ว่าน้ำมันมา น่าจะน้ำมันไหลมาตรงนี้เยอะ ดูท่อนี่ ก็ตกไม่ค่อยนานครับ ประมาณได้ละมั้ง 10 ครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็โปรยๆอยู่นะฮะ เล่นมาชนอะไรตรงนั้น คนแม่งเนาะเหยียบจะโล แข่งกับหมา วิ่งแข่งกันครับ โอ้โห ต่ออีกแล้ว วิ่งต่ออีก คิดว่ามันจะหยุดวิ่ง เหนื่อย ลิ้นห้อยแล้ว โอ้ ไปไหนวะนั่นน่ะ นี่โรงเรียนลูกสาวครับ ตอนนี้ให้นอนมั้งตอนนี้อะ โรงเรียนเขา ปีหน้าก็ไปโรงเรียนประถมแล้ว ปีหน้าอยู่อนุบาล โอ้ น้ำตรงนี้ก็ไม่มีแล้วครับ นี่ ไม่ไหลแล้ว หยุดแล้ว น้ำตรงนี้ นี่ ที่ผมหาจับปลาตรงนี้ เมื่อก่อนไม่รกขนาดนี้นะครับ ปลาดุกเต็ม นานี้ก็ยังมีอยู่ครับ เพราะมันมีสระลูกตรงนู้นนู่น นู่นตรงรกๆ รกๆ ฝั่งนู้นครับ มันมีสระลูกหนึ่ง ที่มันมีปลาดุกลงไป เยอะอยู่ครับ เนี่ย เดินหาปักเบ็ด ได้แน่นอนครับ โอ้ มาเก็บไม้ฟืนครับ โอ้ ได้หนึ่งรถเข็นเลยนี่ อันนี้ก็เอาไปไม่ได้ครับ ไม่ได้ ขี่รอบวนฝั่งนู้นครับ ก็วนรอบหนึ่ง ก็จะกลับบ้านเลยครับนี่ โอ้ ทีแรกน้ำยังนิดๆ อยู่นะครับนี่ โอ้ ตอนนี้น้ำเริ่มมาแล้วครับ ถ้าตกอีกนี่ ยิ่งจะมากว่านี้อีกครับ โอ้ ช่วงนี้ก็ออกหากิน พวกตัดไม้ฟืนก็ทำนู่นทำนี่อยู่บ้านครับ ไหน ขอยกดูหน่อยสิ ได้ปลาบ้างบ่นี่ ไม่ได้ขโมยหรอก ยกดูเฉยๆ ว่ามีปลาอะไรเข้าบ้างนี่ โอ้ ลูกปลาช่อนก็เข้าเด้ นั่น ปลาช่อน กุ้ง ส่วนใหญ่ได้แต่หอย นั่น หอยเต็มเลยครับ ทางนี้น้ำยังไหลไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ฝั่งนู้นเนี่ยไหลแรง โอ้ กลับบ้านดีกว่า ช่วงนี้ถ้ามีงานอะไรทำก็ทำนะครับ ยกเว้นก่อสร้างครับ ว่าจะไปดูตรงสลักไดครับ เห็นเขาว่าเขารับสมัครคนขับรถเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปดูครับ ตอนนี้ฝน ตอนแรกว่าจะไปวันนี้แหละครับ คือดูเมฆ บรรยากาศครึ้มๆ เลยไม่อยากไป ไปถามตรงบ้านกะวัน เห็นรถ 10 ล้อเขาจอดไว้นะครับ เป็น 10 ล้อพื้นเรียบ ก็เลยจอดถามเขาว่าบริษัทอยู่ไหนครับ เขาว่าอยู่สลักได ตรงเยื้องๆ อะไรอะ เยื้องๆ อะไรนี่แหละ เขาว่าเขายังรับสมัครอยู่ นี่ ขนไม้ครับ โอ้ รถนี้ โอ้ ได้ละมั้ง 10 กว่าปี 10 ปีกว่า หมดงวดแล้วครับ สบาย เมื่อก่อน โอ้ ทุลักทุเล ต้องขายล้อแม็กทิ้ง เสียดายจน ขายล้อแม็กไปประมาณ เท่าไหร่ 1,500 ของแท้ด้วย ติดรถด้วยนะครับ เสียดายจน ก็จะออกเดินทางแล้วครับ กลับบ้าน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ